เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและอสม.ตั้งด่านตรวจคัดกรองบริเวณหน้าชุมชนดอนสวรรค์นะครับในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์หลังจากที่พบผู้ป่วยโควิด -19 จำนวน 5 คนนี่นะฮะถือว่าเป็นชายอายุ 58 ปีอาชีพรับจ้างขับรถพาแม่ค้าไปขายของที่จังหวัดสมุทรปราการและยังมีหญิงอายุ 55 ปีหญิงอายุ 32 ปีเด็กชายวัย 6 ขวบและ 4 ขวบ สาเหตุนะฮะน่าจะเกิดจากการรับเชื้อมาจากจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำตัวเข้ารับการบำบัดรักษาแล้วครับพร้อมกับลงพื้นที่ ทำการสอบสวนโรค เบื้องต้นเนี่ยพบไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อรายดังกล่าวเดินทางไปหลายแห่งนะครับในเมืองกาฬสินธุ์ กลับจากพื้นที่เสี่ยงไม่ยอมกักตัว ก็ทำให้มีจำนวนบุคคลนะฮะกลุ่มเสี่ยงถึง 76 คนนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวเข้าระบบการตรวจสอบโรคแล้วแล้วก็คาดว่าจะทราบผลภายในวันนี้ด้วยนะครับ
กาฬสินธุ์เนี่ยค่ะเมื่อวานนี้เฉพาะ 2 สิงหาคมมีผู้ติดเชื้อใหม่ 216 คนถือว่าสูงใน 216 คนนี้นะคะเป็นผู้ป่วยที่กลับมารักษาที่ภูมิลำเนา 51 คน เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงติดเชื้อจากต่างจังหวัดแล้วก็ตรวจพบระหว่างกักตัวถึง 156 คน และติดเชื้อภายในจังหวัด 9 คนนะคะส่วนใหญ่เป็นการรับเข้ามาแล้วก็เป็นการนำเข้าคือ100 กว่าคนเนี่ยเป็นการเดินทางจากพื้นที่เสี่ยงติดเชื้อจากต่างจังหวัดแล้วก็พอเข้ามากักตัวแล้วก็ตรวจพบเชื้อระหว่างกักตัวยังดีค่ะยังกักตัวนะคะจำนวนผู้ติดเชื้อในจังหวัด 9 คนนี่เป็นอาสาสมัครกู้ภัยอโศกสมเด็จไปแล้ว 4 คนไปทำงานรับส่งผู้ป่วย ก็ติดโควิด -19 ไปด้วยนะคะบางคนทำงานเผาศพผู้ป่วยโควิด -19 ก็มีความเสี่ยงนอกจากนี้ยังมีแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลสมเด็จติดเชื้อจากการปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ป่วยอีก 2 คน ส่วนอีก 3 คนเป็นผู้ติดเชื้อจากผู้ป่วยที่ยืนยันก่อนหน้านี้ก็คืออยู่ในครอบครัวเดียวกันกับผู้ติดเชื้อเป็นคนใกล้ชิดนะคะตอนนี้ก็ต้องยกระดับเพิ่มมาตรการจำกัดคนที่จะมาร่วมกิจกรรม